เอาปีนเข้ามาเอาหัวเข่าขึ้นมา
เป็นการฝึกทักษะนะคะ
เอาหัวเข่าขึ้นมา
เพราะว่าเด็กอายุขวบห้าเดือนยังไม่สามารถฟังคำสั่งได้
หัวเข่าขึ้นมาเออ
แต่เขาจะทำสม่ำเสมอ อันนี้เป็นการ
เอานั่งนั่งขึ้นนั่งเร็วนั่ง
ปีนจากสระเล็กมาสระใหญ่
นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน
นะคะ ครูก็จะสอน
นั่งก่อน นั่งก่อนครับเออนั่ง
มาขึ้นปีนจากสระหนึ่งก็คือนั่งก่อน
นั่งครับนั่งเอาขาห้อยออกมาเร็ว เอานั่งก่อนเร็วนั่งก่อนเอาขาห้อยสองข้าง
แล้วก็ห้อยขาลงมา
เอาขาห้อยสองข้างเออเอามือเอามือจับไว้ตรงนี้ จับอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเอามือจับอย่างนี้ก่อนอ่าอ่าหย่อนก้นลงมาหย่อนก้นลงมาอ่าหย่อนก้นลงมา
จะหย่อนก้นลงมา
อึ๊บเออ
เออ จับโฟมข้างหนึ่ง เก่งจังเล
อ่าถีบกำแพงเร็วเอาเอาเท้าถีบกำแพงถีบอึ๊บไปแล้วเร็วเตะขาเร็ว
ย ถีบกำแพงด้วยนะคะ ถีบกำแพง จับโฟมไปนะคะ
ขาแรงๆเร็ว ขาแรงๆเร็วเตะขาแรงเร็ว
พลิกพลิก
เตะขาแรงเร็วเตะขาแรงเร็ว พร้อมพร้อมเตรียมตัว เทคโยมาอึ๊บ ไป
เตะขา
พร้อม
ก็จะเตะขาโดยธรรมชาติของเขา
พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมใช่ไหมพร้อมใช่ไหม พร้อมแล้วใช่ไหมเออ
จะพูดคุยจะพูดเก่งมากพูดคือเหมือนเขาอยู่ในสังคมของเด็กโตก็จะพูดพูดเร็ว
พร้อมเตรียมตัว เทคโยมา
แล้วมาเจอพี่ๆตอนเย็นแต่เขาจะอยู่กับครูช่วงตั้งแต่เช้าคุณพ่อมาส่งตั้งแต่แปดโมงเช้า
ไป ผมยาวขาผีเสื้อ
ก็จะมี ฝึกกล้ามเนื้อมือ
ไปเลยไปเลยเร็ว
กล้ามเนื้อขา ทานอาหารกลางวันแล้วก็นอนช่วงบ่ายก็จะ
เตะขาแรงๆเตะขาแรงๆเร็วเตะขาแรงเร็วเตะขาแรงเร็วเตะขาแรงเร็ว
มีกิจกรรมให้ทำพอเย็นเขาก็จะลงว่ายน้ำทุกวัน
ขาแรง
อันนี้คือเป็น
ขาแรงเร็วมองไปข้างหน้ามองข้างหน้าเร็วมองข้างหน้าเร็ว
หลักสูตรของบ้านเด็กกีฬาโดยเฉพาะก็คือเด็กจะได้ลงน้ำทุกวัน
เร็วเร็วเตะขาแรงเร็ว เร็วเร็ว เตะขาไปก่อนเตะขาไปก่อน
ก็จะถีบขา
ขาแรงๆเร็ว ขาแรงเร็วฮะถึงแล้วเร็วเร็วเร็วออกแรงหน่อยเร็วออกแรงหน่อยเร็ว ออกแรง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 เร็วออกแรงออกแรงเร็ว
เขาจะชอบมากเขาจะชอบลงน้ำ เวลานอนเขาก็จะใส่แว่นว่ายน้ำนอนด้วย
ออกแรงออกแรงออกแรง ออกแรงครับเร็ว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 ออกแรงหน่อยเร็วออกแรงหน่อยเร็วออกแรงหน่อยเร็ว
เขาจะถึงขอบสระครูก็จะสอนวิธีเกาะขอบวิธีปีนขึ้น
เร็ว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  เร็ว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 
แต่ก็ต้องบอกผู้ปกครองว่า
อ่าถึงแล้วเร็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 วอ่าเอามือจับขอบแล้วมือจับขอบไปนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของ
มือจับขอบ
ครูผู้สอนหรือคุณพ่อคุณแม่
อ่าเอื้อมมือจับขอบหันหน้ามาหาครูเร็ว
ก็จะจับขอบ
ขายันกำแพง อ่าไปแล้วนะไปถีบอึ๊บ ไป
จะถีบ
เออเดี๋ยวเลยพี่ตินแล้วพี่ตินแล้วแข่งกับพี่ตินแล้วเร็วเตะขาแรงเร็วแข่งกับพี่ตินแล้วเร็ว
เอ้ยเก่งจังเลย
แรงเร็วแข่งกับพี่ตินแล้วเร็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 ว
ก็จะมีพี่ๆเขา ว่ายอยู่ด้วย
เร็วออกแรงออกแรงออกแรงเร็ว
ไข่มุกนี่ห้าขวบไข่มุกว่ายท่าฟรีสไตล์ได้แล้ว
ออกแรงออกแรงเร็ว ออกแรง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 เร็ว
เดี๋ยวจะ ถ่ายเป็นวิดีโอตอนที่ไข่มุกว่ายท่าฟรีสไตล์
เออเร็ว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 เตะขาแรงแรงเร็วเตะขาแรงเร็ว เร็วเร็วเร็วออกแรงหน่อยเร็วเร็ว
สนใจก็โทรมาหาครูได้นะคะ ศูนย์
เร็ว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 ออกแรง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 เร็ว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 
แปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่สี่เก้า ท่านผู้ปกครองที่ คิดว่าแนวทางที่ครูทำอยู่นี้เป็นแนวทางที่คุณพ่อคุณแม่ชอบก็แวะเข้ามาคุยกันได้
เร็ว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  ไปละเร็วไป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 ละเร็วไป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  เร็ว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 
เขาก็จะตีขา
ไปแข่งกับพี่ไข่มุกเร็วไข่มุกพี่ไข่มุกสู้ไม่ได้แล้วพี่ไข่มุกแพ้แล้วเร็วพี่ไข่มุกแพ้แล้วเร็วพี่ไข่มุกแพ้แล้วเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่ได้แพ้น้องโดนตีเร็ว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 มิเร็วเล่นเล่นเล่นเตะขาเร็วเตะขาเร็วเตะขาแรงๆเร็วเออแข่งกับพี่ไข่มุกแล้วเร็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 วเอาละแล้ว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 ถึงแล้ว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 อย่ายอมแพ้นะมิเอาเร็ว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 เออเร็ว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 ถึงแล้ว
ก็จะทำอย่างเงี้ยค่ะประมาณสองสามเที่ยว ทุกวัน อันนี้ตินตินจะจะห้าขวบ สี่ขวบครึ่ง พี่สาวเขาห้าขวบ โอ้ เก่งจังเลย
อ่าแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเร็วอ่า อ่าชื่ออ่าปีนขึ้นไปลงไปลงฝั่งนู้นถ่ายก่อน อ่าอ่าปีนไปลงฝั่งนู้นนั่ง
เขาจะปีนลงมาอีกฝั่งหนึ่ง
นั่งก่อน นั่งก่อนเออไปลงฝั่งนู้นลงไปเล่นฝั่งนู้นก่อนไป เอาขาลงก่อนเอาขาลงก่อน เออ
<laughs>
อ่าไปลงไปเร็ว
อ่ะลงมาเร็ว
อ่าไปเล่น
เขาจะจับโฟม
ไปครับ
ตอนนี้เขาก็จะได้รับการบอกว่าเวลาเดินอยู่ในสระเล็กเขาจะต้องจับโฟมไว้ตลอดเวลาเพื่อเพื่อเป็นการช่วยทรงตัว เขาจะเล่นคนเดียวได้ไม่ล้ม
ไปเอ๊ะ
เขาจะเดินเล่นคนเดียวแต่น้ำก็ไม่ลึกอะค่ะ
มันอยู่นู่นนี้ นิชาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แต่ถ้าเด็กที่ไม่เคยก็จะก็จะแบบทรงตัวไม่อยู่ก็จะล้มจม
เอ็นมาอยู่ริมสุดนี้
เนี่ยเขาก็จะอยู่ของเขาได้ มิ้น ชื่นใจไหมคะ ชื่นใจ <laughs> ดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยชื่นใจไหม ชื่นใจเขาจะชอบพูดเวลาเขาลงน้ำเขาบอกชื่นใจ
พร้อมไปเร็วพร้อม
เดินไปเดินมาได้
อ่าสองคนยืนสองคนยืนเร็ว
หันหน้าหน่อยค่ะ
อ่ามินเล่นไปก่อนไม่ต้องไปยังไม่ไป ไปพร้อมพร้อมเตรียมตัวเตะขาแรงๆนะครับออกพร้อมกันเตรียมตัว เหมือนเดิม Take your mark.